ตู่นพพลแพนไปอยู่กับธรรมชาติค่ะ ต้องบอกว่าพร้อมอัปเดตอาการป่วยนุชปรียนุชค่ะสำหรับอีกหนึ่งนักแสดงอาวุโสผู้กำกับชื่อดังที่ทุกท่านรู้จักกันดี นั่นก็คือผู้กำกับรุ่นใหญ่ค่ะอย่างคุณตู่นพพล โกมันชุนที่ล่าสุดเนี่ยเปิดใจกับรายการคุยแซ่บโชว์นะคะ ถึงการที่อยู่ในวงการบันเทิงค่ะ เป็นทั้งผู้กำกับมีผลงานกำกับการแสดงและวางแผนงานเกษียณเอาไว้ ในด้านของคุณตู่คุณอ่าลุงตู่เองนะคะ ก็ได้บอกเอาไว้แล้วค่ะว่าทางด้านของตัวคุณลุงเองเนี่ยก็กำกับเป็นผู้จัดการในสิ่งนั้นไม่น่าเกิน สามถึงสี่ ปี ก็จะเริ่มถอยแล้วแหละ เริ่มมันแบบว่าแรงที่มีเนี่ยก็ถอยเหมือนกันนะ รู้สึกยังไงบ้างหลังจากไปเป็นผู้จัดแล้วเจ้าตัวบอกว่าสนุกครับ สนุกที่ทำงานกับคนใหม่ๆ และคนรุ่นใหม่ได้ทำงานกับนักแสดงที่มีความสามารถสูงรู้สึกเหมือนกันกับได้แบบว่าพุ่งพลังอย่างเต็มที่ เรารู้จักตัวรู้ว่าเราเนี่ยคือแบบว่าสังขารเราเป็นยังไง เมื่อไรถึงเลขเจ็ดก็น่าจะถอยในด้านของการแสดงบ้าง ยืนยันไม่หยุดแน่นอน แต่ไม่มีวันหยุดแบบว่าหยุดแบบไปตลอด ยังไงก็ยังชอบการแสดง และมีแผนย้ายไปอยู่เชียงรายนั่นเองล่ะค่ะ